สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon vs EclatPourpre ก็เป็นภาคที่มีหน้าตามิวทูเป็นปกเลยนะภาคนี้ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะภาคเนี้ย ก็ลองเอามาเล่นดูนะ เดี๋ยวเราเล่นกันเลย ลองเล่นไปพร้อมๆกัน ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ไม่ได้มีการ survey มาก่อนด้วยนะทุกคน เล่นสดๆเลยอันนี้ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ย Channel 6เหรอ หรือว่าที่นี่คือช่องหมายเลข6ใช่ไหม โปเกมอนโอดินนะ นี่ไงโอดิน สิ่งนี้คือโปเกมอน และมันอะไร และมันมีอะไรฮะ รู้อยู่แล้วนะว่ามันคือโปเกมอน คงไม่ใช่ตุ๊กตาหรอก โอเค เดี๋ยวจะทำการเลือกตัวละครนะ อ้าว ภาคนี้ไม่มีเลือกทุกคน ภาคนี้มันบังคับเลย ให้เราเป็นผู้ชายคนนี้นะ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อเราไปก่อน นี่หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ ไม่ได้ลงคลิปเลย ไปโดนไอ้นี่มานะทุกคน ไปโดนวัคซีนมา เล่นสักไข้ขึ้นเลย นี่เพิ่งจะดีขึ้นนะ ก็เลยมาทำคลิปซะหน่อย โอเค ชื่อนี้แหละ นี่เหมือนเราอยู่ในทีวีเลยนะเนี่ย นี่เป็นคู่แข่งเราใช่ไหม อย่างกับเบเบนมังกรฟ้าเลยนะ ที่มันเป็นตัวที่ชื่อเลปะ ใส่ชุดแบบนี้เลย คนเจน ชื่อนี้ไปละกัน ชื่อแวนไป โอเค ชื่อนี้ไป ก็ไม่ใช่อังกฤษนะ ภาษามันก็จะแบบอ่านยากนิดนึง อังกฤษก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วนะ ภาษานี้ก็หนักเลย เหมือนให้เราปรับอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ เป็น3แล้วกัน normal อันนี้คือระดับความยากของเกมเหรอ เอา normal แหละ ไม่ต้องมีอะไรให้ปรับแล้วล่ะ โอเค โอ้ อย่างกับเล่นเกมไม่นี่เลยอะทุกคน อย่างกับเล่นพวกเกม DS เลยนะ เอากดอะไรไม่ได้เลยอะเอากดอะไรไม่ได้นะทุกคนตรงนี้ แล้วมีให้ทำอย่างเนี่ย อะไร ไม่รู้เรื่อง อ้าวได้โปเกมอนเลยเหรอ นี่โตคังเงะเหรอ What คืออะไรเมื่อกี้กด speed ด้วย ปกติบ้านเรามันต้องมีคอมนี่หว่า เอ้ยนี่ไม่ใช่บ้านเราปะวะไม่มีคอม มีเป็นทีวีแทน คิดว่าจะมีไอเทมออกมาจากทีวีนะ ไหนเราได้มาไหมเมื่อกี้ อ้าวได้มาแล้วทุกคนโอ้โหภาคนี้แม่งบังคับอะ บังคับนี่ว่าต้องเป็นนิโตคังเงะเท่านั้นใช่ไหม อุ้ยอะไรอะ นี่เราอยู่ร่วม ใต้ชายคาเดียวกับพวกแก๊งล็อกเก็ตเหรอ นี่เราเป็นญาติกันใช่ไหม อะไรมันจะมาปล้นโปเกมอนใช่ไหมดูคุณแม่เราดินั่งนิ่งมากเลยนะทุกคนคุณแม่เรานี่คือแบบไม่มองหน้าเลยนะทำตัวปกติมาก <laughs> นั่งชิวๆเลยนะไม่มีความกลัว เอ้ยมันขโมยปิ๊ปปี้ไปใช่ไหมเนี่ย อ้าว ขโมยโปเกมอนไปให้บอส ขโมยปิ๊ปปี้เราไปใช่ไหมคุณแม่ เอาละปิ๊ปปี้เราโดนโดไปละ นี่ขนาดเราอยู่ในบ้านแท้ๆนะเดี๋ยวนี้มันพัฒนานะทุกคนมาขโมยกันยันในบ้านแล้วเหรอ ต้องรีบตามไปแล้ว โอ้โหนกตัวใหญ่มากเอ้ยจับได้ไหม ว่าแต่เมื่อกี้เราได้โปเกบอลมายัง อันนี้มันโปเกมอนนี่ป้ากระเป๋า ได้อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ แผนที่เหรอ ไม่ใช่อ่ะคืออะไรวะ ไปก่อนตอนนี้เอาวิ่งได้แล้วไปทางไหนเนี่ย ทางไหน ทางไหนก็ไม่รู้ นั้นภาคนี้เราก็ไม่ต้องไปหาศาสตราจารย์ใช่ไหมเพราะเรามีโปเกมอนแล้ว อันนี้น่าจะเป็นบ้านคู่แข่ง โอเค ยังไม่ได้เหรอไม่ให้เหรอ เอาให้นะเป็นแผนที่โอเคได้แผนที่มาละ มีชั้น2ไหม โอ้บ้านคู่แข่งจนกว่าบ้านเราอีกอะ ไม่มีชั้น2ด้วย เอ้ยหรือมันต้องขั้นทางนี้วะ อะไรวะมีทางขึ้นเพื่อทำไว้เพื่อ อ้าวผ่านมาได้เฉยเลย เจอใครอ่ะ คุณเป็นใครเนี่ย โอ้โหอ่านไม่ออกว่ะ มาเป็นภาษา ที่อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วนะ โอเคมันต้องให้เราช่วยอะไรสักอย่างแหละตรงเนี้ย โอ้โหพูดเยอะมาก เรื่องร้อยล้านพันแปดเลยนะเนี่ยเรื่องราวมันนานนานและเยอะมาก มีชื่อคาซึมิขึ้นมา ทีมล็อกเก็ต เรื่องราวก็เกี่ยวกับพวกแก๊งล็อกเก็ตอยู่ดีแหละ มันต้องไปเชื่อมกับเรื่องราวของปิ๊ปปี้แล้วแน่เลย อาจจะโดนเหมือนกันนะโดนขโมยโปเกมอน จีแมนอะไรเนี่ย โอ้โหคุยยาวมากพวกคุณ ไม่เคยคุยเรื่องไงเนี่ย โอ้โหคุยจบสักทีนะทุกคนมันคุยเยอะมากว่าแต่เราไปทางนี้เลยเหรอแป๊บนึงขอกลับไปที่เมือง เราก่อนนะ เอ้ยทุกคนผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่ะ ทุกคนดูตอนเราเดินปกตินะดูด้านซ้ายตรงหน้าตัวละครเราดีๆนะ มันจะแบบปกติมากเดี๋ยวดูตอนวิ่งนะเห็นปะ มันเหมือนมันมีคิ้วหรือเป็นหน้าเครียดยังไงไม่รู้นะดูดิ <laughs> เจ๋งว่ะ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะคนสร้างเกม คนแฮกเกมนะ ขอลอง survey ก่อน ต้องมาหาด็อกเตอร์ไหมภาคเนี้ย ด็อกเตอร์อะไรเนี่ยไฟลาวเหรอ เป็นคนลาวใช่ไหม เอ้ยทุกคน โอ้นึกว่าเกมค้างชิบหาย อยู่ๆก็หยุดไป <laughs> นึกว่าเกมค้าง ให้อะไรมาเมื่อกี้ได้แล้วมาไหม ไม่ได้อะไรมานะเมื่อกี้ แล้วว่าแต่เราต้องเอาโปเกบอลที่ไหนอะ มีชั้น2ด้วยว่า เข้าไปไม่ได้ โอเค ไม่มีอะไรนะตรงด็อกเตอร์ โอ้โหนกเจ้าพีจอตมันจะเยอะไปแล้วนะเมืองเนี้ย ทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรกับงี้โตครั้งนี้เราเหรอ อ๋อตั้งชื่อ ไม่ โอเค คุณยาย ไม่มีอะไร เด็กน้อยโอเค เริ่มจากการ survey ก่อนเลยตอนนี้ โอเคถูกแล้วทุกคนต้องมาทางนี้ ที่ศูนย์วิจัยก็ไม่มีอะไรนะ ถนนหมายเลขหนึ่ง ภาคนี้นี่มันเห็นเป็นตัวโปเกมอนเลยเหรอไหนลองกดเข้าไปสู้ มันไม่สู้อ่ะไอตัวที่เห็นอ่ะ นั่นมันนกอะไรอ่ะ เอ้ย ปกติหน้าตามันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ โอเค การต่อสู้ครั้งแรกในภูมิภาค ว่าแต่ภูมิภาคนี้ภูมิภาคอะไร โอเค ไว้ก่อนแล้วกัน สู้ก่อน ควรไป ควร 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 ไม่มี potion ใช่ไหม สงสัยเราจะแพ้ป่าวะทุกคน โอ้โห แม่ง เปิดเกมมาก็แพ้เลยเหรอวะ และเสียตังค์เลยนะ40อ่ะ คือมันเสียไวมาก ปกติแพ้ครั้งแรกมันจะไม่เสียตังค์นี่หว่า แต่อันนั้นมันคือการต่อสู้กับคู่แข่งของเรานะ ที่มันไม่เสียตังค์ โอ้ภาคนี้แอบเล่นยากนะเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันยังไม่มีแบบ ไม่มี potion ให้เราสักขวดเลยอะ ปกติจะได้ potion จากใน PC 1 ขวดนะ แต่รอบนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มี potion ให้ด้วยว่ะ ถ้าเราไปสู้คนเมื่อกี้เราก็น่าจะยังไม่ชนะนะ ต้องเก็บเลเวลก่อนมั้งเนี่ย นี่แค่โปเกมอนข้างทางยังยากเลย แอบยากเลยนะ ยืนทำไรเนี่ย ตกปลาเหรอ โอเค ถ้าเราสู้กับมัน เราไม่ต้องสู้หรอก เดินหลบไปเลยดีกว่า สู้มันไม่ได้นะ นี่สู้ไหม HP โปเกมอนเราไม่เต็ม โห ภาคนี้นี่คือแบบกราฟิก ภูมิประเทศมันอะไรขนาดนี้เนี่ย เหมือนเราเดินอยู่บนภูเขานะ มาถึงอีกเมืองนึงแล้วใช่ไหม อะไรอ่ะ เหมือนมีคนขอความช่วยเหลือ ใช่ปะ โอ้ย มีอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ ที่พื้นอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย และเราก็มองพื้นประมาณ10 นาทีนะทุกคนตรงนี้ มีกับดักอะไรซ่อนอยู่สินะ ไหน ตามไอ้คนเมื่อกี้ไป โอ้ย ได้แล้ว โพชั่น1 ขวด มีใครให้อะไรอีกไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลยจ้า เป็นภาคที่เราไม่เคยเล่นนะ เราก็เลยต้องทำการเซอร์เวย์เยอะหน่อย โอ้โหแต่แบบมันมีทางขึ้นทางลงเยอะมากเลยนะเนี่ย โปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยโอ้ยเจอร้านค้า ว่าแต่เรามีตังค์หรือยังวะเนี่ย ร้านค้าแบบมีสองฟากเลยว่ะทุกคนร้านค้า มีอยู่ 2,900 แสดงว่าเริ่มเกมมานี่ เราน่าจะมีตังค์ประมาณ 3,000 นะ เพราะว่าเราแพ้แล้วเราโดนตบเสียตังค์ไป40 บาท ก็จะซื้อพวก ยาไปนะ เฮ้ยอันนี้ผมซื้อไปทำไมวะเนี่ย พวกยาต่างๆแก้พิษแก้ชา ตังหมด ยังไม่ได้ซื้อโปเกบอลเลย ตรงนี้ขายอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะขายเป็นพวกท่านะ เรียนท่าให้กับโปเกมอนพวกท่า TM โอเค โอ้ภาคนี้นี่ มีนกโปโปะเป็นโลโก้หรือไงเนี่ย บางทีผมเดินไปผมก็งงนะว่าจุดเนี้ยเราผ่านมาหรือยังนะหรือเราไปหรือยังนะมันหน้าตาคล้ายเดิมตลอดเลยอะ เป็นเหมือนเนินแล้วก็มีทางลงเป็นบันไดแล้วก็ทางขึ้นเป็นเนินอะไรแบบนี้นะทุกคน แทบจะไม่แตกต่างเลยนะ เนี่ยมันทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ขึ้นไปเพื่อเจอบ้านหลังหนึ่งใช่ไหม โอ้โห ปวดหัวอะไรแบบเนี้ยเวียนหัวเลยนะ เมื่อกี้เหมือนได้ของมา อ๋อเราได้เบ็ดมาจากคนที่เราไปคุยกับนักตกปลานะ มีแค่นั้นใช่ไหม แล้วก็ได้นมมาจากผู้ชายคนเมื่อกี้ที่เราคุยนะ โอเค เป็นเจ้านมวัวของโปเกมอนมิวแท้ง เราจะไปยังถนนหมายเลข2นะถ้ามุ่งหน้าไป ถึงแล้วหมายเลข2ไวมาก ไม่อยากโดนท้าสู้เลยทุกคน จะโดนตบอีกปะเนี่ย โปเกมอนเรายังอ่อนดอยอยู่เลย โอเค อุ้ยแต่เลเวลขึ้นเยอะอยู่นะ อย่าติดพิษโอ้โหไม่น่าพูดเลยพูดปุ๊บติดปั๊บเลยอะ ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย แก้ก่อนแก้ก่อน เราซื้อมาแล้วนะ นี่แก้ผิดไป เอ้ยกดท่าผิด ดีนะมันไม่โจมตีเรา โอเค ได้ตังค์60 บาท เฮ้ยใครวะน่ะ นั่นคือนั่งหรือนอนนี่คือนอนหรือนั่ง นั่งใช่ไหมนั่งอยู่บนกระได เฮ้ยกระไดอะไรบันได ฮิวก่อน โอเค ไหนเดี๋ยวเราลองไปดูเจ้าหมอเมื่อกี้สิหมอนั่นสิ มันทำอะไรวะ นอนอยู่บนกระไดเฉย ไปไงวะน่ะ ทางตรงนี้ก็มีทางขึ้น โอเคลองลงไปก่อนแล้วกัน โอ้ทางมันแบบลึกลับซับซ้อนมากอะ เอาโค้งไปมุมนี้ไม่ได้วะทุกคน โอ้โหทางมันแบบ ลายตาเวียนหัวนะเนี่ยเวียนหัวจริงๆนะเนี่ย โอ้มาสู้ ไม่ต้องไปหาแล้วเจ้าหมอนั่นนะทุกคน โอเคใช้ท่าเอมเบอร์ได้แล้วนะ เรียบร้อย เป็นท่าประเภทไฟ มาโผล่นี่ละอ้าวโดนท้าชู่มา เจอกับ Pikachu โอเค ลายตานะทุกคนภาคนี้แบบลายตามาก เอาเรามาถึงถ้ำเฉยเลย โอ้ยแต่แก๊งล็อกเก็ตมันอยู่ข้างบนว่ะ อย่างนี้เราข้ามในเรื่องปะวะ <laughs> เดี๋ยวลองไปข้างบนก่อนเดี๋ยวลองไปข้างบนก่อน ว่าแต่เราจะกลับไปไงวะเนี่ย เราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ มันต้องมีทางขึ้นสิ เอ้า เรามาเจอพ่อหนุ่มคนนี้เฉยเลยอะ อะไรวะเนี่ยงง ได้ ticket โอเค เป็นตั๋วเรือเหรอใช่ไหม แล้วมันก็ใช้ skill หายตัวไปแล้วอ่ะ อ๋อเป็นกระดาษสีซองจดหมายอะไรแบบนี้ โอเค ขึ้นข้างบน งงภูมิภาค map มันอยู่นะ เฮ้ยพุ่มเดียวเจอสองรอบติดเลยเหรอ จับเลยตัวเนี้ย จะจับซะหน่อย ท่าเรามันแรงเกินไป ตีแรงเกินไปนะเนี่ย เอ้าเราเดินมาตรงนี้แล้วเราจะขึ้นไปหาพวกแก๊งล็อกเก็ตเมื่อกี้ได้ไงวะ งงวะ ปั๊บปั๊บปั๊บไปไงวะเนี่ย ไล่เก็บ item ก่อนละกัน เอ้า แล้วตรงนี้มันติดอะไรอ่ะทำไมผมเดินไปไม่ได้อ่ะ ติดอะไรอ่ะ หรือว่าเราต้องลงไปเข้าถ้ำมาถูกแล้ว นี่มาถนน27แล้วนะ สู้ปะ ตรงนี้ต้องมีท่าเซิร์ฟนะถึงจะไปได้ใช่ไหม ใช่ทุกคนตรงนี้เราต้องมีท่าเซิร์ฟก่อน แสดงว่าไม่ใช่ ในถ้ำน่าจะถูกแล้วนะ กลับไปในถ้ำกัน โอเค เข้ามาในถ้ำ มา Battle Start ตีท่าไฟใส่ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าเลย โอเค เรียบร้อย อุ้ย เสียอีก80อะไรวะเนี่ย โหตีแรงมากนะทุกคนเมื่อกี้ ตีแรงว่ะ โดนตบไป2รอบแล้วนะเนี่ยภาคเนี้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เผลอแป๊บเดียวนะ เผลอหลับตาแป๊บเดียวโดนตบแล้วเมื่อกี้ มา ล้างตา ถ้าควรไป ถ้าควรก็ตีมันไม่ค่อยเข้านะ โอเค เลเวล11แล้ว มีตัวของนี้เรา หวดแรงอยู่นะ เจ้าคาราคาราเนี่ย หิวหน่อย อันนี้ชื่อเหมือนรีวายมากเลยอะ รีวายไอเทมชุบชีวิตอะ แต่ภาคนี้นิวไม่ค่อยเจอโปเกมอนเท่าไหร่นะ แบบว่าโปเกมอนป่า โปเกมอนตามข้างทางอะ เพราะว่านี่เราไม่ได้ฉีดรีเพลเราก็ไม่ค่อยเจอนะทุกคน ก็ดีนะ ไม่น่ารำคาญดิ โอเค เก็บไอเทม Battle Thrust ท่าไฟไปรัวๆเป็นโปเกมอนไฟก็ต้องใช้ท่าไฟสิ ฝากชาไว้กับเราเองนะเนี่ย โอเค แก้ก่อน มีอยู่ตัวเดียวนะ จะจับเพิ่มก็ เอ้ย แล้วทำไมชามันไปติดข้างล่างแบบนั้นวะ <laughs> อะไรวะน้า ไม่เอาดีกว่า นมมันเพิ่ม100เลยนะ เราก็ยังไม่มีโปเกบอลจับโปเกมอนด้วยตอนเนี้ย เจอโปเกมอนไปแล้วก็จับไม่ได้ เรายังไม่มีโปเกมอน ทางออกแล้วมั้งตรงเนี้ย ทาไฟ ไฟ เป็นการผสมผสานของโปเกมอนหลายภาคเหมือนกันนะภาคเนี้ย หลายเจนเลยนะเนี่ยโปเกมอน ดราก้อนคลอใช่ไหมท่าเนี่ย เรียบร้อย โอเค มาถึงโลตา2อ๋อ ทุกคนดู เราต้องเข้าถ้ำเพื่อมาออกถ้ำรูนี้แล้วมาโผล่ข้างบน มันเป็นแบบนี้นี่เอง แหม เราก็คิดว่าเราวิ่งเลย ไม่คิดว่ามันจะมาแบบนี้นะ โอเคทุกคน part นี้ผมก็จะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่ใน part หน้า เพราะว่าเราเจอแก๊งล็อกเก็ตแล้วนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยลุย part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ